สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชครับผมอ่ะเดี๋ยวขับสักหน่อยกัน ลงกระถาลงกระถา อ่าเหลี่ยมเลยครับผม อ่านี่ครับมาวันนี้เรามาพบกับ เอ็ม ที หนึ่งหกหนึ่งครับผมมิตซูบิชิสิบหกแรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันแล้วกันครับผมกับทดลองการขับเคลื่อน ว่ามันจะดีไหม ยิ่งเช็ดยิ่งหล่อ อืมอ่าครับผมอ่าฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า อีกครับเองก็บ่ได้ครับลูกเด้ครับผมบ่มีไหม อุ้ยมือบังกล้อง อ่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันครับเดี๋ยวค่อยสตาร์ท ตัวนี้ยางหน้าค่อนข้างใหม่ครับผม นี่ครับยังไม่มีโอ้มีนิดนึงครับผมมีแจกรายงานนิดหน่อยครับผมแต่สวยครับยาง แต่ยางหลังใหม่เลยครับผมค่อนข้างใหม่เลยแหละ นี่ครับ ยางหลังรถยังไม่ได้ล้างนะครับผมถ้าล้างแล้วโคตรหล่อเลยแหละครับดูสีกระทะครับนี่เลย ครับผม อ่าตัวนี้กว้างอยู่หนึ่งเมตรครับผม แห้งๆครับผมมิตซูบิชิ เอ็ม ที หนึ่งหกหนึ่งครับผมสิบหกแรงม้า เป็นเพลาตรงครับผม ดูล้อได้เลยนี่ครับตัวนี้เป็นเพลาตรงครับผม อ่าฮะมีกระบอกปรับเอียงด้วยครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งแสน สี่หมื่นห้าพันบาทเหมือนกันครับผม สวยครับโคตรหล่อครับผมไม่มีรั่วไม่มีซึมแห้งๆครับ นี่ครับ โคตรจับครับผมสีตุงสีตัวครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดู เครื่องยนต์กันครับผม อ่าติดง่ายครับผมเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ <coughs> เปิดตรงไหนวะ ดึงด้านข้าง นั่นแหละ โอ้เครื่องโคตรใหญ่ครับโคตรสวยเลยครับแห้งๆดูที่ล่ะ นะครับ เดี๋ยวจะเป็นรุ่นใหม่แล้วครับ หม้อน้ำใหญ่มากเลยระบายความร้อนได้ดีแน่ๆครับผม อ่าเรามาดูน้ำกันเลย อ๋อน้ำยุบค่อนข้างเยอะครับผม ลืมดูน้ำครับ ครับไม่ดันนะครับผม น้ำนิ่งๆครับตัวนี้จะมี ครับเดี๋ยวดูไอ <laughs> มันคงลิ้นวาล์วพิษพิษพิษ ไม่มีไอนะครับผม มันคงกระเดี่ยงวาล์วครับผม มันมีระบายด้านข้างลองกดดูก็ได้ อ่ามิซูบิชิครับผมไม่มีไอนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูที่ท่อระบายตัวนี้แล้วกันครับผมเพราะนั้นมันคงกระเดี่ยงวาล์วครับน้ำมันก็พุ่งครับอ่า โอเคครับผม เอาผ้าผ้า เช็ด เดี๋ยวมันจะเป็นฝุ่นเปื้อน ตกกระทอดอ่ะ ไม่ไอไม่ดันนะครับผม นี่เดียว ไอไม่ดันควันไม่ไหล ครับผมอ่ะปิด อ่าตัวนี้จะเป็น เกียร์สเทิร์นข้างนะครับผม ก็ภาษาบ้านนอกเรานะครับเราก็เรียกเกียร์สเทิร์นข้างแล้วกันนี่ นี่ครับ มันเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้เลยครับผมนี่ นี่มีโลแถมมาอีกหน่อยนึง นี่ครับเดินหน้าถอยหลังครับ เราเข้าเกียร์ลัก ไว้เกียร์ไหนก็ได้เราเข้าเกียร์ลักไว้เกียร์สามเราก็ถอยหลังได้สามเกียร์ เดินหน้าก็ได้สามเกียร์ครับอยู่ที่ตัวนี้ครับผมใช้งานง่ายครับผม นี่ครับโรตารี่ พี โอ มีสามระดับครับผม อ่าตัวนี้เป็นกระบอก เอาไว้ละ ไฟตาติดบ่ เดี๋ยวดูไฟตาก่อน โอ้แจ้งแจ้งแจ้งรอรอรอ ไปเลี้ยว เอาเลี้ยวด้านนี้ก่อนดูด้านนี้ก่อนอ่า ไหน อ่าครับผมตัวนี้กว้างอยู่เมตร เมตรหนึ่งเอา เอายกโรตารี่ โรตารี่กว้างเมตรยี่สิบ โอ้เมตรสามสิบครับผม อ่าวาง เอายก เอาวาง ปรับเอียงปรับเอียง ก็บอกปรับเอียงไม่ต้องยก เออตัวเนี้ยวางหน่อยนึง ปึ๊บอ่านี่ เอาปั๊บ เอา ตัวนี้ละวะกดปั๊บเอา เงี้ยวเงี้ยวเอาเดี๋ยว กดปั๊บ ตัวนี้วางมันก่อนเออปรับเอียง อ่ากระบอกปรับเอียงใช้ได้ปกติครับผม เนี่ย อืมฮึครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยว ผมจะเล่นอะไรให้ดูครับผม ชุบไอ้ล่ะลงมาก่อน อ่า เห็นครับตัวนี้จะมีตัวออโต้ครับผมแต่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะอายกปีกหลังโรตารี่เนี่ย เฮ้ยตัวนี้ยังไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่อตัวปีกหลัง นี่ตัวปีกหลังนี่ นี่สายมันเราค่อยต่อ อ่าครับผมอ่าเรามาปั่นพีโอดูกันครับ ยกขึ้นไป อ้าวพอตัวนี้พันโรตารี่ใบเต็มครับผม นี่ไง บไดโม เฮ้อ คนเงียบเลยครับผม บ่มีเสียงอย่างเลย โอ้โหเกียร์สองแล้วครับ เกียร์สามแล้วครับเงียบครับผม ไม่อยากจะเชื่อเลย เงียบอีหลี นี่ครับ โอ้โห มิตซูบิชิ เอ็ม ที หนึ่งหกหนึ่งครับผม อ่าสิบหกแรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อคน โคตรเท่ครับสวย โคตรหล่อเอา ลอง นิ่มจริงๆครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ครับดูวิธีการเดินหน้าถอยหลังครับผมอ่าถอย เดินหน้า อ่า เอาถอยยาวๆ เอาว่าเดินหน้า นี่ครับผมเงียบเงียบนิ่มๆเอาถอยหลังอีกรอบ โอเคอันนี้เราทำคลิปสำหรับรถใหม่ครับผม เป็นรถรุ่นใหม่มาแล้วครับอ่าเดี๋ยวไปดันโฟดู นี่ครับ ในราคาของเราเริ่มต้นตั้งแต่ สี่หมื่นห้าขึ้นไปก็มีนะครับผมเป็นพวก บี หกพัน ครับผม อาจะเป็นยันมาเป็น L เป็นมิซูตัวใหญ่ยี่สิบแรง ครับผมยี่สิบสี่แรงครับผมได้หมดครับ อีกตักก็มีครับผม ครับผม ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดันดูโฟนครับผม เอาเลยดันเลย ไว้ดอกยางมันหลังมันลึก อ่าโอเคครับอ่าพอแค่นี้ครับผมอ่าใช้ โฟใช้งานได้นะผม อ่าสำหรับผมไอ้สำหรับ อ๋อตัวนี้ราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับผมมิตซูบิชิ พิกัดร้านบ้านวงลงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผมเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์นะครับผม ครับสำหรับผมช่างรวงก็ พบกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ